นี่คือ Honda Zero Alpha ครับ นี่คือรถยนต์ต้นแบบไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่มาเปิดตัวในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกในโลกนะครับ ขนาดตัวรถของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ย่อมเยาวกว่าตัว เอส ยู วี นั่นเอง ในเรื่องของสเปค หรือแม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้ Honda ยังไม่เปิดเผยนะครับ ในเรื่องของตัวขุมพลังไฟฟ้าแต่อย่างใด ตัวรถเนี่ยจริงๆแล้ว มันจะมีความคล้ายๆกับ Honda เอช อาร์ วี นิดนึงนะครับ แล้วก็ล้อที่เขาใส่เนี่ย <laughs> สิบเก้า นิ้ว <laughs> สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ อันนี้ใส่ยางของ Goodyear แล้วก็มือจับประตูนี่ ถ้าเป็นบานหลังนี่ก็จะอยู่ตรงกรอบหน้าต่างเลย ส่วนด้านท้ายดีไซน์เขาก็จะแบบ เนี่ยคล้ายกับตัว เอส ยู วี เลยนะ ถ้าเกิดเราดูภาพมุมกว้างเนี่ยคล้ายกันเลย แต่ถ้ามาดูตัว Alpha เนี่ย ลักษณะตัวรถก็จะ เขาเรียกว่าหดลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าโลโก้ H Mark นะครับ ถ้าเป็นตัว Zero Series เนี่ย H Mark จะไม่ได้มีกรอบละ จะเป็น H เด่นๆ ส่วนด้านหลังจะเป็นอักษรแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟท้าย เรียวยาวต่อเนื่องนะครับ ถือว่า สวยงามดีนะสำหรับตัว Honda Zero Series นั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่องของการจำหน่ายใน Honda Zero Series เนี่ยมีแผนที่จะทำตลาดทั่วโลกนะครับในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประเทศไทยอยู่ในแผนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็คิดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเราอาจจะได้เห็นเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงของ Honda Zero Series ก็เป็นได้นะครับ